พรรคพลังประชารัฐคือพรรคที่มีโอกาสที่ดีที่สุดจากนี้ไป2 ปีที่จะไปสู่การเลือกตั้ง สิ่งที่เป็นวันนี้ เป็นปฐมบท ของการที่จะเดินที่จะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นและนำไปสู่ ความสำเร็จ ที่จะช่วงชิง โอกาสเหล่านั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมขอเริ่มอย่างนี้ครับ การเมืองไทยวันนี้เนี่ย แต่เดิม เป็นการต่อสู้ของเสรีประชาธิปไตย กับอนุรักษ์นิยม แต่วันนี้สังเกตไหมครับ มันเหลือการต่อสู้เป็นสองขั้ว ขั้วหนึ่ง คือ เป็นการเมืองเชิงพรรคบ้านใหญ่ อนุรักษ์นิยม กับเสรีนิยมอย่างเช่นพรรคเพื่อไทย ถอยตัวเองลงมากอง เป็นพรรคการเมืองเชิงบ้านใหญ่ เหลือพรรคการเมืองในเชิงของความคิดแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยอยู่พรรคเดียว นี่คือบริบทการเมือง ที่ มีการเปลี่ยนแปลง การเมืองไทยวันนี้เหลือสู้กันอยู่แค่นี้ พลังประชารัฐอยู่ตรงไหน เราอยู่ในก้อนแรก ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ ในการเลือกตั้งนายกอบจ. คำถามถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยต้องเอาขุนพลลงพื้นที่ นั่นคือการไปยึดบ้านใหญ่ เพื่อจะเอาบ้านใหญ่ มาเป็นฐานในการเลือกตั้งครั้งหน้า ดังนั้น สิ่งที่เกิดกันแบบนี้เนี่ย มันกดดัน วันนี้ฐานเสียงที่ชัดเจนมากคือฐานเสียงของฝั่งอนุรักษ์ แม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ถอยมา แล้วก็เริ่มสับสนในตัวเอง ว่าเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยหรือเป็นอนุรักษ์นิยมเชิงก้าวหน้า มาแย่งตำแหน่งที่ยืนกับเราแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ โอกาสนี้คือโอกาสของพรรคพลังประชารัฐ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่พรรคเพื่อไทยจะแย่งชิงฐานอนุรักษ์ได้ เพราะฐานเสียงที่แท้จริงพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ฐานอนุรักษ์ ถึงวันนี้เพื่อไทยจะพยายามลงมาเพื่อจะเจาะฐานอนุรักษ์ของบ้านใหญ่ แต่ฐานอนุรักษ์นิยมวันนี้จะสู้กัน4พรรค คือ พลังประชารัฐ ซึ่งเป็นตัวแทนอนุรักษ์ตั้งแต่ปี 256162 มีรวมไทยสร้างชาติ ที่วันนี้แตกออกมาและเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าเขาทำได้ดี แต่เรามีวิธีทำให้ดีกว่าเขาได้ ประชาธิปัตย์ วันนี้ง่อนแง่น และมีโอกาส ในเวลาไม่นานที่ความนิยมพลังประชารัฐจะแซงประชาธิปัตย์ได้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีก แล้ว พรรคภูมิใจไทย วันนี้ทิศทางการเมืองไทยมันมาแบบนี้นั้น จะเห็นว่านโยบายของรัฐบาลก็ดีการมีนโยบายคาสิโนก็ดีการที่เข้ามาดำเนินเรื่องต่างๆที่กำลังเป็นข้อ ทำให้ฐานเสียงอนุรักษ์อึดอัด แต่ขณะเดียวกันฐานเสียงอนุรักษ์ก็สับสน และฐานเสียงอนุรักษ์กำลังไร้ที่พึ่งคะแนนนิยมจะแปรไปแปรมา นี่คือโอกาสทองของพรรคพลังประชารัฐ ผมชี้ให้ดูนะครับ เมื่อปี 2566 วันเลือกตั้ง ท่านรู้ไหมว่าเราได้ที่ 4 คะแนนทั้งหมดจากคะแนนเขตนะครับที่เป็นสีแดงวงไว้เนี่ย ก้าวไกลได้9,600,000 คะแนนจากคะแนนเลือกตั้งเขตทั้งหมด เพื่อไทยได้9.3 ล้าน ภูมิใจไทยได้5.1 ล้าน พลังประชารัฐได้4.1 ล้านนะครับ ถ้าวันนั้นเป็นบัตรใบเดียว เรามีปาร์ตี้ลิสต์10 กว่าคน จากคะแนนเขต4.1 ล้านคะแนนนี่ไม่นับคะแนนตกน้ำที่ไม่ชนะนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นบัตรใบเดียวและเป็นคะแนนตกน้ำพลังประชารัฐอาจจะมีปาร์ตี้ลิสต์มากกว่า 20-25 คน เพราะคะแนนตกน้ำเราอีกเยอะมาก นี่เป็นคะแนนล้วนๆที่ได้มานะครับ รวมไทยสร้างชาติได้3.6 ล้าน ประชาธิปัตย์ได้2.2 ล้าน พวกเราเห็นอะไรไหมครับ นี่คือ ผู้ลงคะแนน ที่ไว้วางใจพรรคพลังประชารัฐบนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่มีรวมไทยสร้างชาติที่มีประชาธิปัตย์ที่มีภูมิใจไทยเป็นคู่แข่งขัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มาดู ผมเอาภาพนี้มาดูเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเห็นว่าอยากให้ไปดูขวามือตรงนี้เลย พรรคพลังประชารัฐวันนี้ เราได้รับความนิยม เป็นอันดับ 7แน่นอนพรรคประชาชนอันดับ 1 37% นี่เป็นผมโพลนะครับ4ครั้งรวมกัน อันดับ 2เพื่อไทย 27 อันดับ 3รวมไทยสร้างชาติ 10.6 รวมไทยเพิ่งมาตีตื้น3เดือนนี้เอง ตีตื้นด้วยสถานการณ์ที่พรรคของคนอนุรักษ์ขาดความหวังตีขึ้นมา 10% มีพรรคการเมืองที่ไม่รู้เลยจะเลือกใคร 8% นี่คืออนุรักษ์ล้วนๆครับที่ยังไม่รู้จะตัดสินใจไปทางไหน ภูมิใจไทย 5 ประชาธิปัตย์ 3.4 พลังประชารัฐ 3.05 ตัวเลขนี้ดีมากครับกับพวกเรา ตัวเลขนี้คือความหวัง ผมขออนุญาตถอยมานิดหนึ่งนะครับ จริงๆเลยเนี่ยผมหายไปสไลด์หนึ่งนะ ความนิยมของเราเมื่อปี 66 ต่อมาปี 67 จากการทำโพลของนิด้า ไตรมาสแรกเรา1กว่า ไตรมาส2ความนิยมเรา1กว่า ไตรมาส3ขึ้นมา2กว่าถ้าผมจำไม่ผิดและไตรมาสสุดท้ายเนี่ยขึ้นมา3จริงๆจะเห็นนะครับว่าความนิยมของเราเนี่ยวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะบังเอิญเฟรมนี่มันไม่มีพลังประชารัฐตกหายไปเข้าใจว่าสไลด์หายไป คำถาม ทำไมความนิยมของพรรคเมื่อต้นปี 67ต้นปี67นะครับ66เลือกตั้ง มา67ความนิยมเราต่ำ 1% กว่าๆไตรมาส2โตขึ้นมา ไตรมาส3โตและไตรมาส4วิ่งขึ้นมาไล่ขึ้นมา เหลือตามประชาธิปัตย์อยู่นิดเดียว แปลว่า ขนาดนี้ฐานอนุรักษ์กำลังให้ใจพลังประชารัฐ ฐานอนุรักษ์ที่กำลังสับสนที่แตกแยกที่กำลังหาที่พึ่ง หันกลับมามองถ้าผมจะวิเคราะห์ ไตรมาสสุดท้ายที่เราขึ้นมา3กว่าจาก1กว่า2กว่าขึ้นมา3กว่า 1จุดยืนความเป็นฝ่ายค้านที่ชัดเจน อนุรักษ์เขาไม่เอารัฐบาล เขาอึดอัดกับนโยบายรัฐบาลหลายเรื่อง เทใจกลับมา2ผมว่าบทบาทฝ่ายค้านที่เข้มข้น และจะต้องเข้มกว่านี้ จากบทบาทของการที่เรา เสนอแนะ จากศูนย์นโยบายและวิชาการในการผลักดันการตอบโต้และผมได้คุยกับทีมแล้วนะครับ หลังจากสัมมนาจะตอบโต้เต็มแม็กและเดินอย่างหนักและผมเชื่อว่าคะแนนจะขึ้นไปอีก เป้าต่อไปคือชนะประชาธิปัตย์ เป้าต่อไปคือเบียดกับภูมิใจไทยให้ได้ จะเป็นสเต็ปนั่นคือเป้าทำงาน และถ้าเราเบียดอย่างนี้ได้ คนที่จะตกลงมาคือรวมไทยสร้างชาติโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพวกเรา พรรคพลังประชารัฐวันนี้เป็นพรรคที่มีความหวัง เป็นพรรคที่พร้อมจะได้ใจจาก ผู้ที่จะลงคะแนน และเป็นพรรคที่มีความพร้อมที่สุดเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูต่อไป สิ่งต้องตอบโจทย์ครับพวกเราครับ มันเป็นเรื่องท้าทายมาก วันนี้เราต้องตอบให้ได้ว่า เราเป็นใคร จุดยืนทางการเมืองของเราคืออะไร วันนี้พลังประชารัฐอยู่ในจุดที่ดีมากในการจะตอบตัวเองว่าเราเป็นใคร แต่เราจะต้องมีวิธีการในการนำเสนอตัวเองอย่างชัดเจน ว่าเราเป็นใคร ให้ดีกว่าเดิม อันที่สองครับ ต้องถามตัวเองว่า แล้วทำไมประชาชนจะต้องเลือกเรา เขาจะเลือกเราเพราะอะไร และอะไรคือความแตกต่าง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้เห็นชัดๆพรรคนี้ยืนหยัดปกป้องรักษาสถาบันโดยมีท่านหัวหน้าพรรคเป็นสัญลักษณ์พวกเราเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าสัญลักษณ์นี้ชัดที่สุด ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่มีสัญลักษณ์นี้ชัดเท่ากับพรรคพลังประชารัฐและท่านหัวหน้าพรรคคือสัญลักษณ์ของผู้ที่จะปกปักรักษาและปกป้องสถาบันของชาติ รักษาเอกลักษณ์ของชาติรักษาผืนแผ่นดินของชาติ สิ่งที่สองครับ วันนี้ผมคิดว่าเรามีบุคลากรของพรรคไม่เฉพาะด้านเศรษฐกิจ จริงๆวันนี้อยู่ที่พวกเรารวมพลังครับ บุคลากรของพรรคมีดีและดีมากพอที่จะเป็นคนที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ แต่แน่นอนด้านเศรษฐกิจวันนี้ เรามั่นใจครับว่ารัฐบาลเอาไม่ขึ้น ท่านธีรชัยพูดได้ดีมากเมื่อเช้า สิ่งที่ต้องต่อสู้ คือนโยบายเศรษฐกิจ รัฐบาลเล่นแต่เมกะโปรเจกต์คำถาม เล่นคาสิโนชาวบ้านได้อะไร ปากท้องได้อะไร สิ่งเหล่านี้จะเป็นวิธีการทำงานของพรรคในเชิงนโยบายเศรษฐกิจทันสมัย เราจะเริ่มครับ และก็จะเริ่มอย่างหนักหน่วงขึ้นโดยทีมที่เราจะสร้างให้ใหญ่ขึ้นนะครับ และสำคัญคือสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การสร้างคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐเพื่อเตรียมไปสู่การเลือกตั้งในอีก2ปีข้างหน้า เวลาเหลือน้อยนะครับ อีกประมาณ2ปีโดยประมาณ จะสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง และการสัมมนาวันนี้เนี่ยทุกท่านที่มา เป็นภาระใหญ่ของพวกเราทุกคนครับ ที่เวลา2ปีนับจากนี้การทำงานเชิงระบบของพรรคในทุกมิติจะต้องเดินไปพร้อมกันเพื่อชัยชนะที่เราจะฉลองร่วมกันอีก2ปีข้างหน้า โอกาสพลังประชารัฐผมได้พูดไปแล้วนะครับ เสียงจากโพลเนี่ย ยังมีอนุรักษ์ที่ยังลังเลใจรออยู่ สิ่งที่ประมาทไม่ได้วันนี้คือการแย่งชิงคลื่นของพลังอนุรักษ์นิยมมาสู่เรา และที่สำคัญคือศักยภาพของพวกเราเอง ตั้งแต่ระบบต่างๆของพรรค ตั้งแต่ตัวผู้สมัครตั้งแต่การทำงานในพื้นที่ ผมได้บอกแล้วนะครับว่า วันนี้พรรคที่ดีที่สุด ที่มีโอกาสมากที่สุด ที่จะช่วงชิงชัยชนะในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ย คือพรรค พลังประชารัฐ เพราะมีตำแหน่งจุดยืนที่ดีที่สุด ผมเชื่อมั่นถ้าเราเดินดีๆเราจะแย่งชิงรวมไทยสร้างชาติลงได้ ผมไม่กังวลรวมไทยสร้างชาติถึงวันนี้ความนิยมจะ 10% มันเป็นเพียงความนิยมด้วยนโยบายบางเรื่อง มันเป็นเพียงความนิยม ด้วยเรื่องบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องระยะสั้น แต่ หัวใจจุดยืนที่จะสร้างนโยบายระยะยาวยังไม่เห็น พรรคภูมิใจไทย จะเป็นพรรคที่ได้คะแนนส้มหล่น ในกรณีที่ไม่มีพรรคไหนชัดเจนจากเสียงอนุรักษ์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะสามารถขึ้นมาเบียดสู้กับเขาได้ ประชาธิปัตย์ยังเข้ามุมไม่ถูกครับ และเราก็ต้องเร่งทำงานก่อนที่เขาจะเข้ามุมถูก ผมคิดว่าสุดท้ายเขาต้องหาทางดีดตัวออกจากมุม งั้นเรามีเวลาในเวลานี้ที่เราจะเดินเข้าไปให้ได้นะครับ สิ่งที่เรามีอยู่วันนี้นะครับ พรรคพลังประชารัฐนั้นประกาศตัวเองเป็นอนุรักษ์นิยมทันสมัย เราจะต้องเร่ง ในการที่จะสร้างความชัดเจนในจุดยืนทางความคิดของความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัย ทันสมัยในเชิงเศรษฐกิจ เมื่อเช้าท่านฟังอาจารย์ธีรชัยแล้วชัดครับ รัฐบาลเล่นข้างบนเล่นเมกะโปรเจกต์ เล่นในสิ่งที่ ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นถูกแยกออกไประหว่างประชาชนกับนโยบายเมกะโปรเจกต์ของรัฐที่คลุมเครือว่าประโยชน์อะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง เราจะสวนนโยบายเศรษฐกิจทันสมัยและลงข้างล่าง ลงไปสู่รากหญ้า ความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัย ต้องมีกระบวนการทำงานความคิด อย่างเป็นระบบและนำเสนออย่างเป็นระบบเพื่อแย่งชิงจุดยืนตัวนี้ให้ได้ ผมเรียนแต่ต้นแล้วนะครับ ใครแย่งชิงจุดยืนตัวนี้ได้จะเบียดขึ้นมาเป็นทัพอยู่ในระดับแถวต้นทันที มันจะทำให้ท่านทำงานง่ายขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าและการทำงานครั้งต่อไป การชนะทางการเมืองมันต้องเริ่มต้นด้วยการชนะที่ความคิด นับจากนี้ไป เราต้องชนะที่ความคิดในการนำเสนอความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัย หากมีความคิด ที่ชัดเจน สิ่งที่วัดง่ายที่สุด เราจะมีคนเก่งคนดีเดินเข้าพรรคมากขึ้นและนี่คือการเป้าหมายการทำงานของพวกเรา ที่จะดึงคนเก่งและคนดีเข้าพรรค การเติมคนเก่งคนดีเข้าพรรคเป็นสัญญาณทางบวกวันนี้คนเก่งคนดีมากมายรออยู่ครับว่าจะเดินไปที่ไหน เราต้องรีบทำตัวเองให้ชัด การต่อสู้การเมืองจากนี้ไปจะไม่ใช้นามธรรมแต่เพียงอย่างเดียวจะไม่ใช้แนวความคิดแต่เพียงอย่างเดียวแต่เราจะต่อสู้ด้วยข้อมูล เพราะสิ่งที่พรรคจะต้องเร่งสร้างคือคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา คนรุ่นใหม่ไม่ต้องการไปพรรคประชาชนพรรคเดียวหรอกครับ และคนรุ่นใหม่วันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งก็คงไม่ไปพรรคเพื่อไทย คนรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดเชิงอนุรักษ์ทันสมัย รอเราอยู่ แต่เราจะถึงคนเหล่านี้ได้ต้องมีหลักการและเหตุผลในการนำเสนอต่อเขา ต้องมีข้อมูลนำเสนอต่อเขา และสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับในข้อคิดเห็นที่เราทำงานกันมา เราจำเป็นจะต้องลงทุนในการสร้างทีมงานในการศึกษาอย่างเป็นระบบเพื่อตอบสนองทิศทางเหล่านี้ เราคุยกันครับ แค่สวเคนเนดีในสหรัฐอเมริกาเมื่อกี้อาจารย์ธีรชัยคุยผม เป็นสวเฉยๆมีทีมงาน200คนในการเตรียมงานและเตรียมการ สิ่งเหล่านี้ เป็นทิศทางที่ทีมนโยบายกำลังวางโครงสร้างและจัดเตรียม การจะบริหารประเทศต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนและการลงทุนอย่างที่จะสร้างทีมนั้นจะทำให้พรรคพลังประชารัฐแตกต่างจากพรรคอื่นโดยแท้จริง จากนี้2 ปีพลังประชารัฐควรทำอะไร สิ่งแรกครับสร้างชุดความคิดใหม่ จากฐานความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัย จากโอกาสของฐานเสียงอนุรักษ์นิยมทันสมัยที่รอเราอยู่ เราต้องเร่งสร้างชนะทางความคิด เพื่อไปเป็นตัวแทนในใจของเขา สอง สิ่งที่เราทำแล้วท่านหัวหน้าทัพลงทุนกับสิ่งเหล่านี้ทุ่มเทกับสิ่งเหล่านี้คือการสร้างการทำงานในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งของพวกเราในพื้นที่ ผมกล้าบอกว่าพรรคอื่นยังไม่มีใครทำอะไรแล้วครับ ท่านหัวหน้าเริ่ม ให้ท่านรองประธานภาคเริ่มคัดคนเริ่มสรรหาคน แต่บอกพวกเรานะครับ การเข้ามาตรงนี้คือโอกาสของทุกท่าน แต่หมายความว่าทุกท่านจะต้องเร่งทำงานหนักในพื้นที่ เตรียมการในพื้นที่ ระบบการจัดการในพื้นที่ และการสร้างความเข้มแข็งของแต่ละพื้นที่ ครั้งนี้ ผมได้คุยในทีมนะครับเราจะทำข้อมูลเชิงลึกของแต่ละพื้นที่ ถ้าท่านไม่แน่จริงเราจะรู้ แต่ถ้าท่านแน่จริง ผมเชื่อว่าท่านหัวหน้าผลักท่านเป็นสสแน่นอนครับ ดังนั้นไม่ใช่ตัวท่านแต่จะต้องไปสู่การทำงานทั้งระบบทั้งฐานผู้สนับสนุนทั้งเครือข่ายและ ทั้งนโยบาย เศรษฐกิจนโยบายสังคมของพรรคจะลงในพื้นที่นั้นๆแล้วผมจะเล่าต่อไปว่าจะทำอย่างไร เรื่องที่3ต้องยอมรับว่าปี66เป็นปีวิบากกรรมของพรรคพลังประชารัฐ เราเจอทุกเรื่องท่านหัวหน้าพรรคได้พูดไปแต่เช้าแล้วครับ เขาใช้ทุกวิถีทางในการทำลายพรรคพลังประชารัฐ แต่วันนี้จบแล้วครับทำลายไม่สำเร็จ ดังนั้นจากนี้ไปคือการรุกกลับ ด้วยการสร้างแบรนด์ของพรรคตีโต้กลับอย่างเป็นระบบและปีนี้การตีโต้กลับเรื่องแบรนด์ของพรรคจะมาทั้งตั้งแต่ พรรคนโยบายชุดความคิดตัวบุคคลท่านหัวหน้าพรรคและตัวบุคคลที่เราจะหยิบมาเสนอให้เป็นความหวังพี่น้องประชาชน สุดท้ายครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือระบบการจัดการเลือกตั้ง ซึ่งสุดท้ายมันชี้ขาดกันวันเลือกตั้ง อีก2 ปีข้างหน้า ซึ่งเรื่องนี้ ผมคิดว่าระบบการจัดการเลือกตั้ง จะต้องถูกวางอย่างชัดเจนและเป็นระบบและวางตั้งแต่วันนี้ ผมได้คุยกับทีมงานครับว่าถ้าเราเตรียมจัดการเลือกตั้งล่วงหน้า2 ปี เดินอย่างนิ่งๆเยิงอย่างมียุทธศาสตร์ เดินอย่างมีเป้าหมาย เดินอย่างมีสิ่งที่วัดได้2 ปีเพียงพอครับ ต่อให้เป็นรองก็ล้มแชมป์ได้ ถ้าเราวางกันดีๆดังนั้นระบบการจัดการเลือกตั้งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำ สุดท้ายนะครับ ถ้าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นพรรคการเมืองที่เข้มแข็ง วันนี้ผมกล้าบอกว่าพลังที่แท้จริงในเชิงการเมืองระดับปฏิบัติการ พรรคนี้พร้อมที่สุด ผมเจอผู้สมัครจากพรรคอื่นๆเริ่มหวั่นไหว เริ่มมีใจ ว่าพลังประชารัฐน่าจะเป็นพรรคที่มีพลังที่แท้จริงในเชิงการเมืองระดับปฏิบัติการ เหลือเพียงการจัดการระบบและการคัดสรรตัวบุคคลของเราให้ดี ผมกล้าเลยครับ ท่านหัวหน้านี่แหละครับ คือพลังปฏิบัติการทางการเมืองที่น่ากลัวที่สุดในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ดังนั้นสิ่งเราต้องช่วยกันทำตั้งแต่ตัวแคนดิเดตตัวผู้สมัครตัวคนที่ทำคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ครั้งที่แล้วเราได้4 ล้าน 1เราได้ไป5 แสน บทเรียนครั้งนี้เนี่ยเราต้องเข้ามาจัดการ คนในพื้นที่จะต้องมี2บุคประเภทประเภทหนึ่งคือผู้สมัคร ที่จะลงมาเป็นสส กับอีกประเภทหนึ่ง ท่านจะต้องทุ่มเททำงานให้พรรคในการทำคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้พรรคควบคู่กับนโยบายของพรรค4 ล้าน 1กับ5 แสนมันต่างกันมากเกินไป ผมเชื่อว่าการจัดการที่ดีจากนี้ไปจะผลักคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาและนี่คือเป้าหมายต่อไปนะครับ ดังนั้นทั้งหมดจะลงไปด้วยกันตั้งแต่ในพื้นที่นี้เนี่ยตัวบุคคลนโยบายการจัดการ การสร้างฐาน ของ layer ที่จะเข้าไปสู่จุดต่างๆชุดปฏิบัติการเข้าสู่พื้นที่อันนี้คือสิ่งต้องทำ และควบคู่ไปกับแกนทางอุดมการณ์ สิ่งที่ยอมรับว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยแกนทางอุดมการณ์ของเรานั้นเนี่ยยังเข้มข้นไม่พอ แต่วันนี้แกนอุดมการณ์ในความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัย มีจุดยืนทางการเมืองที่เข้มแข็งพอแข็งแรงพอ ถ้าท่านทำดีๆภาคใต้จะกวาดได้ครึ่งหนึ่ง ภาคใต้เป็นภาค ที่สนใจเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองมาก ภาคใต้เป็นภาคที่พรรคเพื่อไทยเจาะไม่เข้า ภาคใต้ยังเป็นภาคที่พรรคประชาชนยังเหนื่อย ตัวเลข3เขตของภูเก็ตที่ผ่านมาคือตัวเลขลวงตา เพราะ3เขตที่ชนะที่ภูเก็ตเกิดจากอนุรักษ์สู้กัน5พรรค ตัดคะแนนกันเองหมด แล้วประชาชนได้3เขต ความนิยมที่แท้จริงพรรคประชาชนยังไม่พอที่จะกวาดภาคใต้ เหลือแข่งกัน ไม่เกิน2พรรคถึง3พรรค ถ้าเรายืนจุดยืนนี้ดีๆ กระแสภาคใต้ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยเราจะกวาดมาได้ โดยจุดยืนของพรรคที่จะเป็นอนุรักษ์นิยมทันสมัยอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่แกนทางอุดมการณ์นั้น จะต้องสร้าง ให้สังคมคิดเหมือนเราเชื่อเหมือนเราทำเหมือนเรา วันนี้ฐานอนุรักษ์รอเราอยู่ วันนี้คือวันที่ ทุกท่านจะต้องช่วยกัน สร้างชัยชนะ3ด้าน 1ชนะทางความคิด โดยการ ใช้แนวคิด อนุรักษ์นิยมทันสมัยเป็นพื้นฐานอันนี้ผมได้คุยกับทีมงานทีมนโยบายครับเราจะเชิญนักวิชาการติ้งแตงซึ่งวันนี้พร้อมจะเดินเข้าพรรคนะครับ เพราะไม่รู้จะเดินไปที่ไหนเมื่อจุดยืนต่อสู้เราชัด กระบวนการความคิดทางความคิดชัดคนเหล่านี้จะเดินเข้ามา จากนั้น เราต้องสร้างผู้นำทางการเมืองตั้งแต่ระดับพื้นที่ไล่ขึ้นมาถึงระดับชาติ ให้ ครองใจประชาชนให้ได้ คือการเดินทางชนะทางการเมืองและสุดท้ายเตรียมการสู่การชนะในทางปฏิบัติการอีก2ปีข้างหน้า สิ่งเหล่านี้คือแผนที่เราต้องไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายครับ วันนี้ที่ผมเสนอมาทั้งหมดเนี่ย การเริ่มต้นที่ชนะทางความคิด คือสิ่งแรกที่เราจะใช้เป็นฐานในการเดิน ตามด้วยชัยชนะทางการเมืองและเตรียมพร้อมไปสู่ชัยชนะปฏิบัติการ ทุกท่านครับ ผมอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งปี 2561 เราเคยสำเร็จยิ่งใหญ่ ในปี 2562 ระหว่างทางเราอาจจะเดินทาง บนความขรุขระบ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แล้วเราก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมา จนถึงวันนี้ ผมว่าวันนี้คือวันที่พรรคพลังประชารัฐมาในจุด ที่บ่มเพาะตัวเอง จนหาฐานตัวเองที่แท้จริง ในจังหวะการเมืองที่เหมาะสม และพร้อมจะใช้ฐานการเมืองของตำแหน่งตัวเองที่ยืนในเหมาะสมวันนี้ เติบโตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านหัวหน้าบอกแล้วนะครับว่าไม่เคยคิดจะทิ้งพรรคพลังประชารัฐ และท่านหัวหน้าบอกแล้วนะครับว่าพร้อมจะนำพรรคประชารัฐกลับมาสู่ความเป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยต้องถือว่าโชคดีนะครับผมได้รับการร้องเข้ามาเยอะเลยครับอยากมาแต่มาไม่ได้ เพราะว่ามันมีความจำกัด ท่านที่มาในวันนี้คือท่านที่โชคดี ท่านช่วยกลับไปบอกพวกเราครับ ว่าพลังประชารัฐวันนี้จะไม่เหมือนเดิม พลังประชารัฐวันนี้พร้อม ที่จะเติบโต การผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมือง ได้พิสูจน์ยืนหยัดความเป็นของแท้ ถ้าพรรคไม่แน่จริงพรรคต้องล่มสลายไปแล้ว แต่พรรคนี้ ไม่เคยมีคำว่าถอย มีแต่คำว่าเดินไปข้างหน้า และผมเชื่อว่าถ้าเราเดินในทิศทางของจุดยืนของพรรคชัดเจนร่วมกัน รวมพลังกันอย่างแท้จริงทุ่มเทให้กับพรรคอย่างแท้จริงพรรคนี้จะกลับมายิ่งใหญ่ในอนาคตครับขอบคุณครับ